สวัสดีค่ะตัวนี้จะมาน้องมีนจะมาเล่นบอแปะ
เม็ดป๊อแปะเหรอ
เนี่ย
ไหนอะเม็ดป๊อแปะ
บอแปะอยู่นี่ค่ะ
ไหน อ๋อเม็ดป๊อแปะแบบนี้เหรอ มีเยอะไหมลูก
มี
เยอะไหม ถือแก้วมาด้วยสิจะได้ไม่ต้องเดินหลายรอบเอาแก้วถือแก้วมาใกล้ๆด้วย
เห็นทั้งนั้นเลยเนี่ย
สองอันเนอะ
นี่ไงน้องมินมองไม่เห็นหรอก
จ้ะ
นู่น เทียบเลย เห็นไหม เห็นไหมล่ะ แม่บอกแล้ว
เจอสีเขียว
สีเขียวไม่ต้องเด็ดมันเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้มันสุกก่อน
เดี๋ยวน้องจะเอาปอแป๊ะไปลงน้ำกันมาดูนี่ครับ
เออระวัง
ครับเป็นยังไง เลยค่ะ เราดูกระพบมันจะดำบัวแป๊ะไหน
ไหนมันอยู่ไหนปอแปะนู่นไง เฮ้ย <laughs> ระเบิดไหมปอแปะยัง
มาไหม เลย
อุ๊ยแต่ว่าเห็นไหม กระเด็นออกมาแล้วเดี๋ยวมันเข้าตานะไม่ต้องก้มไป ไหนดูซิเปาะไหม ดูใส่ นั่งดูดิ
ไม่มันก็ได้ใส่หน้า ไม่เห็นระเบิดเลย อืม ไม่เห็นระเบิดลงน้ำเลย
นั่น
โอ้ระเบิดแค่นี้เองมันมีอะไรได้
อุ้ย โดนหน้าแม่เลย พี่เชฟช่วยเอามา อยู่คลินิกเหรอคะ
แค่ แค่กำลังนอนอยู่ค่ะกำลังกับอมกกับดูบุด้วยค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้น้องมีนด้วยนะคะกำลังใจให้น้องมีนด้วยค่ะบ๊ายบาย